สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาดูวิธีการนะครับส่ง location ใน LINE นะครับวิธีการส่งที่อยู่ตำแหน่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับเมื่อก่อนปี 2021 นะครับมันไม่สามารถทำได้เลยใช่ไหมครับแต่ปีนี้ 2025 จะมาทำอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโอเคนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับทีนี้นะครับเราก็ มาทำการเลือกไลน์ของ เราเลยที่เราต้องการที่จะส่งไปนะครับสมมุติว่า ผมเนี่ยต้องการที่จะ เอาจะแชร์ที่อยู่ตำแหน่งให้คนอื่นเขาหรือว่าพ่อแม่เราหรือว่าพี่น้องของเราญาติพี่น้องของเรานะครับหรือว่าคนอื่นเขานะครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์ให้ดูเลยว่าวิธีการแชร์มันต้องทำอย่างไรวันนี้ก็มาดูเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เรานะครับทำไง นะครับเข้าไปที่ไลน์ก่อนนะครับ อันนี้คือถ้าเราเข้าไปที่ตำแหน่งมันจะส่งได้แค่ตำแหน่งเท่านั้นนะครับมันไม่สามารถส่งเป็น location ตัวจริงได้นะครับถ้าอยากได้ location ตัวจริงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับอันดับแรกให้เราเข้าไปที่ LINE นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือก LINE ของผมก่อนที่ผมจะส่งไปนะครับเลือกเพื่อนของผมก่อน นะครับอย่างเช่น ผมจะส่งให้คนนี้นะครับอันนี้แม่ผม นะครับผมจะส่งเข้าไปที่ LINE แม่นะครับวิธีการแชร์ตำแหน่งนะครับกดเข้าไปที่ตำแหน่งที่ตั้งเลยนะครับเราก็มาดูนะครับว่าต้องการที่จะส่งตำแหน่งอะไร นะครับมันสามารถเลื่อนได้เลยนะครับว่าต้องการที่จะเอาอะไรนะครับเลื่อนได้มันจะเลื่อนไปที่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราจะไปห้างเราก็สามารถเลื่อนได้นะครับนี่เห็นไหม เลื่อนได้หมดนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ อย่างเช่นผมนี่จะเอาตัวอย่างเลย นะครับนี่ วัดแป้นทองเนี่ยโสภารามเนี่ยเห็นไหม ตรงสามบาตะวันตกนะครับนี่ครับเขตคลองสามบานะครับหรือว่าแขวงคลองสามบาตรงมินบุรีนะตรงแถวใกล้ๆสุวินทวงศ์นะครับผมต้องการที่เอาอันนี้นะครับกดแชร์เข้าไป นะครับทีนี้มันจะส่งไปที่ไหนมันจะส่งไปที่ไลน์ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวผมดูก่อน เห็นไหม เขาบอกว่าอันนี้ผมส่งไปแล้วนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถดูได้เลยนะครับส่วนวิธีการดูตำแหน่งนะครับหลายคนบอกว่าดูตำแหน่งยังไงไม่ยากเลยนะครับกดเข้าที่ที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูหนึ่งครั้งนะครับ ถ้า ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะสอนอีกนะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับกดปึ้งเข้าไปนะครับทีนี้มันก็จะเจอตรงนี้แล้วนะครับเป็นอันนี้เลย นะครับถนน สานบุคคลนะครับ ศาลบุคคลเนี่ยเห็นไหม มันจะเจอตรงนี้นะครับเราก็สามารถดูได้นะครับหรือว่าเราต้องการที่จะดูที่อื่นมันก็สามารถทำได้หมดนะครับนี่อันนี้ผมปักหมุดไว้นะครับถ้าเราต้องการที่จะ ต้องการทำอะไรอ่ะหมายถึงว่าเปิด แป๊บนึงเสียงลมดังมากนะครับ เราต้องการที่จะเปิดใน Yahoo นะครับหรือว่าเปิดใน Google Map เปิดในแอปอื่นๆนะครับเปิดแชร์ทาง LINE แชร์ไปทางแอปอื่นนะครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะแชร์ให้ดูนะครับ ไปที่ อันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หลายคนบอกว่าไปแชร์ไปที่ Yahoo ยังไงนะครับ ไปถึงว่า มันจะไปตรงนี้นะครับเห็นนะ มันกำลังรันอยู่เห็นไหมครับดูตามหน้าจอนี้ไปเลย นะครับ อันเนี้ย มันจะขึ้นภาษาจีนนะครับ ซึ่งเราอ่านไม่ออกหรอกนะครับ ถ้าเราแชร์ไปที่ อื่นๆนะครับ ไปแชร์ไปที่ Google Map เราก็สามารถแชร์ได้เลย นะครับ มันจะขึ้นเลยนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นเลขละติจูดตรงนี้เห็นไหม ละติจูดที่เราอ่ะต้องการที่จะไปนะครับ เป็นละติจูด ตัวจุดเขาเรียกว่าละติจูดนะครับ ตัว e เขาเรียกว่าละติจูดนะครับ มันจะมีวงกลมอยู่ตรงข้างบนนะครับเขาเรียกว่าละติจูดนะครับ มันจะมีเลขตรงยาวนะครับ เราก็ไม่สามารถระบุได้หรอกนะครับ ซึ่งมันยาวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตต่อเครื่องชาร์จแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้แบตเตอรี่มันจะหมดนะครับ ยังทันอยู่นะครับ อันเนี้ยเราก็เปิดไปที่แอปอื่นเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาบอกว่าสถานที่ที่ไม่มีชื่อนะครับ เราก็สามารถดูได้ มันจะขึ้นให้เลยนะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะไปแชร์ ทางไลน์นะครับ นี่เราก็สามารถแชร์ได้ เราเลือกไลน์คนไหนก็ได้นะครับ ซึ่งผมมีเพื่อนหลายคนเลยนะครับ ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะผมส่งให้คนเดียว ส่งให้เครื่องนี้แม่ผมนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอ ผมยืมโทรศัพท์แม่ผม นะครับ หรือว่าไปแชร์ไปที่แอปอื่นนะครับ ผมก็สามารถแชร์ได้เลย นะครับ แชร์ไปที่ Facebook แชร์ไปที่ Messenger Messenger ก็ทำได้หมด นะครับ ถ้ามีเพื่อนหลายคนหรือว่าเพื่อนต้องการที่จะไปทางโน้นทางนี้ เราก็สามารถทำได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ ที่ผมอัดคลิปวิดีโอไปเนี่ยตอนเมื่อกี้ใช่ไหมตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ เขาบอกว่าผมเนี่ยได้แชร์ตำแหน่งแล้วเขาแจ้งที่ไลน์มาแล้ว มันจะเป็นการแจ้งเตือนบนไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ โอเค นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะแชร์ก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ หรือว่าแชร์ไปให้ ญาติของเราหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราก็สามารถแชร์ไปได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ช่องเดิมเลยนะครับ โอเค ก็ มาแจ้งคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ